สวัสดีครับกับช่องช่าง DIY นะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาแกะกล่องนะครับผม เครื่องเจียร์ไฟฟ้านะครับผมที่ผมสั่งมานะ จะมาแกะดูของข้างในกันนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับผม อุปกรณ์ที่ผมสั่งมา เราจะมาดูของข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เครื่องเจียร์คอตรงหัวสว่านนะครับผมชื่อเรียกนะครับผมแต่ถ้าเป็นภาษาช่างเราก็จะเรียก เครื่องเจียร์ครับหัวเจียร์หัวแยง ประมาณนี้ครับหัวแยง แล้วเราจะไปดูนะครับ ว่าวัสดุของเขาจะเป็นยังไงบ้าง ราคาก็ไม่แพงนะครับผมลองสั่งมาดูนะครับ นี่นะครับที่เรา ในกล่องก็ จะมีตัว เครื่องเจียร์หัวตรงนะครับ เครื่องเจียร์คอตรงนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องเจียร์คอตรงของเรา ก็จะมี ตัวขันหัวนี่นะครับ แถมมาให้ เวลาเราเลือกสั่งเราก็ดูนะครับผม ที่ผมสั่งมามันจะมี3ช้อยให้เราเลือกนะครับ ช้อยหนึ่งมันจะเป็นตัวชุดนี้ครับผมเปล่าๆกับอีกชุดหนึ่งก็จะมีแต่ตัวนี้เปล่าๆนะครับผมแต่ผมสั่งมาเป็นแพ็คคู่นะครับ เวลาเราเข้าไปสั่งก็เราเลือกดูนะครับผมอุ้ยทำไมเห็นราคาถูกจังบางครั้งมันอาจจะได้แค่ตัวนี้นะครับ หรือก็อาจจะได้แค่ตัวนี้ถ้าเราอยากสั่งก็ต้องอันนี้ผมอยากได้แพ็คคู่นะครับผมเลยสั่งมา นี่นะครับ ชิ้นส่วนข้างในก็มีหลากหลายให้เราเลือกใช้นะครับผมเลือกใช้จะใช้อะไรบ้าง อันนี้ผมก็อาจจะยังไม่ได้ใช้ง่ายนะครับ เรามาดูตัวนี้ของเราดีกว่า ที่ผมชอบที่ผมสั่งมาก็คือว่า มันเป็นหัวแบบ หัวจับดอกสว่านนะครับผมแบบนี้เราจะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนหัวนะครับเลือกใช้ตั้งแต่ เล็กๆดอกเล็กๆดอกมิลจนถึง6มิล หรืออาจจะได้มากกว่านั้นนะครับผม ก็ไม่ต้องไปสลับหัวนะครับฐานนี้ก็ใช้ได้ ครบเครื่องเลยก็ผมชอบนะครับหัวเนี้ย ราคาไม่แพงด้วย แถมอีกอย่างหนึ่งคือ ดูนะครับเนี่ยสามารถเปลี่ยนถ่านได้ด้วยนะครับผมดูดิครับ เวลาถ่านหมดเราไม่ต้องแงะออกมา สามารถหมุนตัวนี้เปลี่ยนถ่านได้เลยนะครับแต่เสียดายเขาน่าจะมีถ่านแถมมาให้หน่อยถ่านไม่มีนะครับ นี่ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ฝั่งนี้ก็ มีตัวปรับระดับได้ในตัวนะครับ บางยี่ห้อนะครับของ บางตัวไม่มีตัวปรับระดับนี้นะครับ ต้องซื้อตัวโหลดมาแยกนะครับอันนี้ก็ดีตรงที่ว่ามีปรับในตัวเลย นี่นะครับมีถึงเลข6นะ มีถึงเลข6แต่ผมจะมาลองนับเป็นแก๊กดูนะครับมันจะเป็นแก๊กนะครับอันนี้เลข1นะครับ ตัวเลขมีถึงเลข6แต่ผมจะมานับดูใหม่นะครับอันนี้คือ step 1นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11นะครับผมมีถึงเลข6ก็จริงแต่ปรับได้11ล็อกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้งานนะว่ามันจะเป็นกี่ step กันแน่ เราจะมาลองเปิดใช้งานดูนะครับ อันนี้คือ step เดิมๆครับ step 1นะครับผม 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตัวเลขไม่ถึงเลข6นะครับผมแต่ถ้าปรับจริงๆมันได้ต้อง11 step เลยนะครับผมตัวนี้นะ ก็ นี่นะครับรูปทรงเดี๋ยว แป๊บถึงพักออกก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาถอดถ่านของเขาให้ดูนะครับ แน่นหนานะครับผม เราจะมาดูลักษณะถ่านของเขานะครับ นี่นะครับถ่านของเขา เราใช้เราสามารถถ้าถ่านหมดเราสามารถเปลี่ยนถ่านได้เองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดดูถ่านของเขานะครับมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ขนาด5มิลนะครับผม5มิลครับเล็กมากครับ เล็กกับเครื่องเจียร์ครับ นี่ครับถ่านเขา น่าจะมีแถมมาให้ แต่ผมไม่รู้นะว่าถ่านพวกนี้หาซื้อง่ายหรือเปล่านะครับผม เวลาเราถอดถ่านออกมาเราอย่าลืมถอดปลั๊กนะครับผมเดี๋ยวไฟดูดนะครับ โอเค เปลี่ยนฐานได้ครับ แต่ดูลักษณะตัวขันนี่มันจะกองกองแกงๆหน่อยนะครับเนี่ย ผมจะขันไม่แน่นมากนะครับ เอาพอเสมอนี่นะครับ เดี๋ยวมันจะกดฐานมากเกินไป ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาลองเจียอะไรดูหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงใช้งานได้ดีไหม นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นดอกคาร์บายนะครับผม ดอกคาร์บาย ที่ผมสั่งแยกต่างหากมานะครับผมไม่เกี่ยวกันอันนี้ ตัวนี้เป็น ตัว6มิลนะครับผม แกนจับ6มิล นี้ก็สั่งแยกนะครับ ยังมีช่องว่างเหลืออีกนะครับผม นี่นะครับ ผมว่าเป็นหัวอย่างนี้โอเคนะครับผม ดีเลย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบเจียไม้ดูนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้าง แค่ step หนึ่งก็แรงนะผมว่า เดี๋ยวลองจะมาลอง step หนึ่งดูนะครับ เบอร์หนึ่งพอ ปรับสุดเลยนะครับ ก็โอเคนะครับผมแค่มาลองเจียไม้ดูนะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับผม ก็โอเคเลย เอาไว้เปิด port ได้สบายเลย อันนี้ผมก็ซื้อมาใช้งานนะครับ ไว้ใช้เปิด port ไว้ทำอะไร หลายๆอย่างได้ครับ คลิปนี้ก็มาแกะกล่องมาเปิดดูสินค้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเผื่อใครสนใจก็ลองไปหาซื้อดูได้นะครับ ในทาง Lazada Shopee มีขายอยู่นะครับผมอันนี้ไม่ได้มาโฆษณาให้เขานะครับผมไม่มีใครจ้างนะครับแค่ซื้อมาลองใช้เองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะใช้ตัวนี้แหละไปเราจะมาใส่ตัวนี้นะครับผมใครรู้บ้าง มันคือ ทางเข้ากรองอากาศนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะมาใส่อันนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคขอบคุณครับ